สวัสดีกันตอนสายๆครับผม วันนี้ ก็ไม่ได้ติดธุระหรือว่ายุ่งอะไรมากมายนะฮะ ก็ตัดสินใจ ไปซื้อหินมาสองกระสอบ เอามาซ่อมทางเข้าที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะ จากการที่ฝนตกมาแล้วก็ พื้นที่เดิมมันเป็นหลุมแล้วก็เป็นร่องล้อนะฮะ พอโดนน้ำขัง สามสี่ วันหรือเป็นอาทิตย์ พอเราขับรถแล้วก็ไปเหยียบซ้ำมันก็จะเริ่มเละนะฮะ ทีนี้พอมันเละเยอะๆมันก็จะเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวรถก็จะติดนะฮะ นี่นะฮะมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้นะฮะ เพราะว่าแปลงที่เพิ่งทำใหม่หรือว่าเพิ่งขุดแล้วมาถมใหม่เนี่ย อย่างน้อยปีแรกเนี่ยต้องเจอปัญหาแบบนี้แน่นอนนะฮะ เพราะดินมันยังไม่แข็งยังไม่ อัดแน่นเท่าไหร่นะฮะ แต่เราก็แก้ปัญหาโดยการที่ว่า ค่อยๆซ่อมไปนะฮะ ง่ายที่สุดก็คือซื้อหินมา ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งก็ จัดการถมนะฮะ ไม่ต้องปล่อยให้น้ำขัง ถ้าเจอน้ำขังก็ต้อง วิทน้ำออกก่อนนะฮะ แล้วค่อยถมหินหรือถมทรายนะฮะ มันจะได้ไม่เละ วิชานี้ผมใช้บ่อยนะฮะ เวลาเจอร่องล้อที่มีน้ำขังอะไรก่อนที่จะถมเนี่ย ถ้าเราเอาน้ำออกก่อนเนี่ย แล้วถมหินเข้าไปเนี่ย แน่นแน่นอนนะ จริงๆวันนี้ผมก็ซื้อหินมาน้อยนะฮะ แต่ก็คงได้บรรเทาไปนะฮะ ก็ถือว่า ถือว่าใช้งานได้นะฮะ ก็ไม่ได้สูญเปล่า แต่ถ้าดีผมว่าน่าจะเพิ่มอีกสักกระสอบ น่าจะแน่นขึ้นนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังค่อยเอามาอัดต่อ เพราะว่า ยังไงมันก็ต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ยังมีหลายๆจุดที่ต้องเอามาถมเอามาเคลียร์ในบริเวณพื้นที่นะฮะ หน้าฝนนี้ก็คงต้องยังทำกันอีกหลายรอบนะฮะ ค่อยๆซ่อม ค่อยๆเติมเต็มไปนะฮะ ข้อดีของที่นี้คือการซื้อหาวัสดุแบบ การขายปลีกแบบนี้นี่คือค่อนข้างสะดวกนะฮะ ซื้อง่าย เราจะซื้อเป็นกระสอบหรือว่าซื้อเป็น คิวอะไรประมาณนี้มันมันซื้อง่ายนะฮะ มันไม่เหมือนกับเมืองใหญ่ๆที่บางทีขับรถหายากหน่อย แต่ที่นี้มันอยู่กันใกล้ๆหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องการอะไรต้องการสิ่งเล็กๆน้อยๆ หรือว่าเราจะซ่อมงานเองที่นี้ค่อนข้างสะดวกนะฮะ ซื้อหาวัสดุได้ง่าย มีตั้งแต่ร้านเล็กๆจนถึงร้านใหญ่ๆนะฮะ ครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็แค่มาอัปเดต ในแปลงเกษตรแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะฮะ กับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะฮะ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันมา ผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ จากใจพี่บ่าวหนุ่มใต้สไตล์ล้านนาสวัสดีครับ